การมีส่วนร่วมในไลฟ์สดของเพื่อนๆ ช่วยเปิดค่าการมองเห็น สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ วันพักผ่อนสำหรับหลายๆคนนะคะ วันนี้ก็มากันแบบสบายๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้ จะบอกว่าเวลาที่เพื่อนๆไลฟ์สดนะคะ แล้วเรามีโอกาสเข้าไปทักทาย ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อนนะคะ จะดูจบหรือดูไม่จบก็แล้วแต่นะคะ เมื่อเพื่อนที่กำลังไลฟ์สดนะคะ มีปฏิสัมพันธ์โดยการตอบกลับมานะคะ หรือตอบกลับหลังไลฟ์สดจบแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้ทั้งเราและก็เพื่อนด้วยนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ Facebook เนี่ยเขาเน้นมากในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ ฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ลองแวะเข้าไปชมไลฟ์สดของเพื่อนๆดูบ้าง และลองเข้าไปทักทาย แล้วก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อนๆดูนะคะ สิ่งที่ได้กลับมานะคะ ก็คือในเรื่องของมิตรภาพนะคะ และก็ช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับเราด้วยนะคะ ต้องบอกแบบนี้ อันนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากนะคะ แถมให้อีกนิดนึง แม้กระทั่งภาพนิ่งหน้าฟีดของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ บางคนอาจคิดว่าไม่ใช่คลิปเดียวใช่ไหมคะ ก็ไม่เข้าไปแสดงความรู้สึกใดๆ อย่างน้อยกดถูกใจให้กำลังใจกันสักนิดนึง คอมเมนต์ให้ด้วยก็ยินดีนะคะ ต้องบอกว่าอย่าลืมนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเรา